เซิร์ฟสเก็ต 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 เซิร์ฟสเก็ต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 
สวัสดีสวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER นะครับ คือผมได้ยินเสียงแว่วในหัวตลอดเวลาเลยครับว่าเซิร์ฟสเก็ตเซิร์ฟสเก็ตอยากเล่นเซิร์ฟสเก็ตคือไอตัวผมเองตอนนี้ก็ยังไม่มีเงินที่จะไปซื้อเจ้าเซิร์ฟสเก็ตมาเล่นนะฮะ ผมก็รอของเพื่อนเบสนะฮะคือเพื่อนเบสในตอนนี้กำลังสั่งเซิร์ฟสเก็ตตัวใหม่อยู่นะครับเเสียงในหัวมันเร่าร้อนร่ำร้องเร่าร้อนเลยร่ำร้องมากเลยว่าอยากจะไปเล่นนะนะฮะพอดีผมแบบไปสังเกตเห็นดูว่า truck เจ้าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมันจะคล้ายๆเราใส่ truck สเก็ตบอร์ดกลับด้านทุกคนเห็นไหมอ่าลูกยางยางข้างหน้าตอนนี้ผมก็เลยมีความคิดที่เอ่อเรียกว่าเป็นความคิดที่แย่ๆแล้วกัน <laughs> เป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีนักนะครับผมก็เลยจะลองสลับ truck เจ้าสเก็ตบอร์ดนะครับให้มันหันด้านลูกยางออกไปด้านนอกนะครับให้มันเหมือน truck เซิร์ฟสเก็ตนะฮะอาจจะลองสลับดูแค่ด้านเดียวนะครับทุกคนก็เลยอยากรู้ว่ามันจะสามารถเล่นได้แบบเซิร์ฟสเก็ตไหมแล้วมันจะ carve หรือมันปั๊มแบบเซิร์ฟสเก็ตได้ไหมทุกคนก็คลิปนี้ทุกคนดูไว้เป็นวิทยาทานแล้วกันนะทุกคน ทุกคนกูมาถึงที่เล่นแล้วเว้ยเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นเจ้าสเก็ตบอร์ดที่เราสลับ truck ให้มันเหมือนเซิร์ฟสเก็ตดูแล้วมันจะเล่นได้ไหมทุกคนแล้วกูกูจะกระซิบทำไมนี่ทุกคนอ้าวไอ้เหี้ยด้านคนละด้านแน่เป็นไงสลับ truck แล้วเว้ยดีๆมันนะเหมือนเหมือนเซิร์ฟสเก็ตป่ะเหมือน truck เซิร์ฟสเก็ตป่ะลูกยางอยู่ข้างหน้านะทุกคนเดี๋ยวจะลองเล่นดูนะสลับแค่ด้านเดียวนะด้านหน้านะไปเดี๋ยวไปลองเล่นกันดูทุกคนคือทุกคนเมื่อก่อนกูอยู่แคลิฟอร์เนียไงเวลาเขาเล่นเซิร์ฟเขาจะแบบเนี่ยขึ้นขึ้นไปบนกระดานแบบนี้แล้วแบบว่ายไปไงไอ้เหี้ยแต่นี้แบบไอ้เหี้ยกูทำไมกูลำบากกูจะลำบากทำไมเนี่ยโอเคไปเดี๋ยวลองไปดูแคลิฟอร์เนียแล้วแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะลองถ่ายดูแล้วทุกคนโอ้โหแสงแยงตาว่ามันจะถ่ายได้ไหมไปเฮ้ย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 มันเดี๋ยวค่อยๆทีเฮ้ย คือ คือมันจะเอียงเอียงก็มันก็เอียงไปเลยเว้ยคือถ้าเกิดกูเอียงขวาไอ้เหี้ยแผ่นไปทางซ้าย แต่กูลองตรงๆดูนะ ไอ้มันไง เออ ผมว่าแม่งไม่ค่อยเหมาะ มันเล่นไม่ได้เว้ยเอาจริงนะ โอ้โหอะไรเนี่ย คือกูยืนไม่ได้เลยเว้ย เดี๋ยวลองถ่ายตรงๆให้ได้ โอเคเดี๋ยวลอง ถ่ายให้มันตรงๆดู ทีนึงนะ ไอ้เหี้ยมันเอียง <laughs> มันจะเอียงไปไหนเนี่ย เอาเอา เอา เอา เอ่อทุกคน คือมันเหี้ยมากทุกคนมัน เราเอียงซ้ายมันไปขวาเราเอียงขวามันไปซ้ายเว้ย คือไม่ได้คือมึงกลับ truck คือมันไม่ได้เว้ยเอาเอาเอาไว้ได้เลยกลับ truck มาแม่งเล่นไม่ได้นี่ผมกลับด้านแล้วนะเดี๋ยวผมลองสลับเอา ด้านที่กลับไปไว้เป็น tail แทนนะแล้วก็เอาด้าน tail มาไว้ด้านหน้าดูดูมันจะถ่ายได้ไหมนะทุกคนก็ลองสลับแล้วนะทุกคนเฮ้ยมันมันมันถ่ายได้เว้ยเอาไอ้ truck ที่เราสลับด้านไปไว้ อ่าข้างหลัง เฮ้ยรู้สึกรู้สึก feel feel เหมือนเซิร์ฟเลยเว้ยแต่ไอ้ที่มันมันสลับด้านกัน <laughs> คือคือมัน carve ได้ด้วยนะเว้ยแต่มันเลี้ยวไม่ได้เว้ยองศาเลี้ยวมันไม่ได้เว้ยเดี๋ยวผมลองลองงออีกทีนะเดี๋ยวถ่ายตรงๆยาวๆตรงเนี้ยดูอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไง feel มันเป็นยังไงนะทุกคน โอ้ย เหี้ยเหี้ยวางผิดด้าน เห็นไหมทุกคนมาถึงมันก็ถึงมันก็ถึงมันก็ถึงแบบ ปั๊มปิ้งได้นะ เรียกว่า carve ได้แต่ว่ามันเออ มันยังไม่เร็วเท่า มันยังไม่เร็วเท่าเซิร์ฟสเก็ตเว้ย แล้วก็องศาเลี้ยวเลี้ยวไม่ได้เลยคือแข็งมากไม่สามารถเลี้ยวได้ทุกคนทีนี้ ทุกคน นี่ผมลองถ่ายเร็วๆนะ ก็สลับ truck นะก็ได้อยู่นะทุกคน อ่าไง มันก็พอที่จะ carve ได้นะเว้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ feel มันก็ไม่เหมือนแบบ อ่า truck ของเซิร์ฟสเก็ตเลยทุกคน คือ มัน carve ได้เว้ยมันก็ไม่ได้เว้ย โอเคทุกคนก็ สรุปเลยแล้วกันนะทุกคน ผมแนะนำว่าอย่าหาทำทุกคนเล่นไม่ได้เว้ย คือถ้าเอา truck ที่เราสลับด้านนะมาไว้ด้านโน้น คือไม่สามารถถ่ายได้เลยเว้ยคือเราเอียงขวามันไปซ้าย เราเอียงซ้ายหน่อยแผ่นไปขวาเว้ยคือแบบ feel เหี้ยมากนะทุกคนบอกเรา feel เหี้ยมากแต่ถ้าเกิด ลองเอา truck ที่สลับไปไว้ด้าน tail นะแล้วลองถ่ายดูเออมันก็ถ่ายได้เว้ยแล้วมันก็สามารถ carve ได้ด้วยแต่ว่า carve น้อยๆอ่ะ carve น้อยๆปั๊มน้อยๆคือมันไม่สามารถโยก โยกหรือเหวี่ยง เหวี่ยงแขนเหวี่ยงตัวได้มากเท่าเจ้าเซิร์ฟสเก็ตนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนสั้นๆพอนะครับเป็นคลิปอย่าหาทำแล้วกันนะฮะเพราะว่ามัน <laughs> มันมันไม่ได้ทุกคนก็คือมันไม่เหมาะนะฮะถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง DukDuiSKATER ด้วยนะครับงั้นลาไปก่อน แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย